โมตสัะควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะนะโมตสะพควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะนะโมตสะพควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสพพุทธะมะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะตะวาโหมสุปฏิปันโนภะควะโตสาวะกสังโคสังค,งคังนมามิ อิติสุขโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพมมามะอุอย่าอดย่าอยากย่ายาก,ย,าย,ากย่าจนย่าต่ำกว่าคนย่าจนกว่าใครสัมพุทชธชิตาจะสัจจานิเตรัสะพระพุทชธชิตา สัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาพังตัพพสิทธิเทวันตุเมพุทธะมะอุนโมพุทธายะวิระทโย ο, วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย ο, พุทธะมานีมามะพุทธะตาวาโหมสุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโคสังคังนามามิอิติสุขโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังรมมามะออุยาอด ยอย่ายากยาอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครสัมพุทชิตาจะสัจจานิเตรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาพังตัพะสิทธิ เทวันตุมเมพุทธะมะอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคโนายังวิระหิงสาวิระคาสีวิระคา,าสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะตะวาโหม ุปติปันโนภะควโตสาวกสังโคสังคังนามามิอิติสุขโตชุตินทโรนโมพุทธายะนะสิวังพมมามะอะอุอย่าอดยายากยายากย่าจนยาต่ำกว่าคนย่าจนกว่าใคร สัมพุทธิตาจตสัจจานิเกรัสสะพระพุทธิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตโม О มหาลาพังตัพะสิทธิระวันตุเมพุทธะมะอุณโมพุทธายะวิระคโยว,วิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะตาวาโหมสุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโคสังคังนามามิอิติสุขโตชุตินทโร นะโมพุทธายะนะสิวังพรมมามะอะอุอย่าอดอยายากยายากย่าจนยาต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครสัมพุทชิตาจะสัจจานิเอระส,สะพระพุทช,ชิตาสัพพโส ổ, คุณวิภา สัมปัตโตนรุตตโมมหาลาพังตัพระสิทธิรทวันตุเมพุทธะมะอุนโมพุทธายะวิระัทะโยวิรโคโนายังวิระหิงสาวิรคาสีวิรคาสาวิระอะิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะ ตว,วาโหมสุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโคสังคังนามามิอิติสุขโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพมมามะอะอุย่าอดยายากยายากย่าจนยาต่ำกว่าคน ยาจนกว่าใครสัมพุทธิตาจะสัจจานิเกรัส,สะพระพุทธิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาพังตับพระสิทธิรทวันตุเมพุทธ มะอาอุอนโมพุทธายะวิระทยโยว,วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทโิโยพุทธะมานีมามะพุทธะตวาโหมสุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังคโค สังขังนามามิอิติสุขโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพมมามะอะอุย่าอดยายากยายากย่าจนยาต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครสัมพุทช,ชิตาจะสัจจานิ เรัส,สะพระพุทธิตาสัพพสสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพังตัพะสิทธิระวันตุเมพุทธะมะอุนโมพุทธายะวิระคโยว,วิระโคนายังวิระหิงสาวิระภาสี วิรทา,าสาวิรอะิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสุปฏิปันโนภควะโตสาวะกะสังโคสังคังามามิอิติสุขโตชุตินทโรนะโมพุทธายะ นสิวังพมมามะอุอย่าอดยายากยายากย่าจนยาต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครสัมพุทชิตาจะสัจจานิเอรัสสะพระพุทชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโต นรุตตโมมหาลาพังตัพภสิทธิทวันตุเมพุทธะมะอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคโนายังวิระหิงสาวิระคาสีวิระคาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะตะวาโหม ุปติปันโนภะควโตสาวกสังโคสังคังนามามิอิติสุขโตชุตินทโรนโมพุทธายะนะสิวังพรมมามะออยุยาอดยายากยายากย,า,ย,า,กยาจนยาต่ำกว่าคนยาจนกว่าใคร สัมพุทธิตาจัสัจจานิเจรสะพระพุทธิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตโม О มหาลาพังตับพะสิทธิรทวันตุเมพุทธะมะอุณโมพุทธายะวิระทโยว,วิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทา,าสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะตาวาโหมสุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโคสังคังนามามิอิติสุขโตชุตินทโร นะโมพุทธายะนะสิวังพรมมามะอุอย่าอดยายากย่ายาก,ย,าย,ากย่าจนยาต่ำกว่าคนย่าจนกว่าใครสัมพุทชิตาจะสัจจานิเอรัสสะพระพุทช,ชิตาสัพพโส ổ, คุณวิภา สัมปัตโตนะรุตตะโมมหาลาพังตัพภสิทธิรทวันตุเมพุทธะมะอุนะโมพุทธายะวิระทคะโยวิระโคโนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะ ตวาโหมสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโคสังคังนามามิอิติสุขโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพรมมามะอะอุย่าอดยายากยายากย่าจนยาต่ำกว่าคน อยาจนกว่าใครสัมพุทธิตาจะสัจจานิเกระสสะพระพุทธิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาพังตับพระสิทธิรทวันตุเม